ตัดภาพเข้ามาสู่บรรยากาศการชุมนุมบริเวณดินแดงนะฮะได้เสียงมาอาจจะได้มีการสัมภาษณ์นะฮะสดจากสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงตอนนี้นี่น่าจะเป็นรถของผู้ชุมนุมนะฮะถูกทุบกระจกเรวเหี่ยมากเลยมันฟาดไม้กระแทกแล้วเป็นใจเหมอประตูได้ นี่คือภาพของผู้ชุมนุมที่นี่แหละฮะน่าจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทครั้งนี้หรือไม่ที่ผู้หญิงคนเมื่อสักครู่ออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยออกมากล่าวว่า